ขุนนางใหญ่ทรราชเสียดายตำแหน่งข้ายังไม่ใหญ่พอ
ภายในหนึ่งปี ท่านจะได้ตำแหน่งใหญ่โตในจุดสูงสุดของท่านท่านจะตายเพราะลู่หยวนถง
ข้าจะจัดการเอง เฟิงจิ้งเอาตัวไป
เฟิงจิ้ง ท่านเหรอเฟิงจิ้ง เฟิงจิ้ง วันนี้ฉันจะตายที่จูหมิงอี้ เฟิงซีหากพบลู่หยวนถงวันนี้เฟิงจิ้งจะต้องตาย
ลากออกไปรับทราบ
รองเจ้ากรมพิธีอยู่ไหนยังไม่ออกมาต้อนรับอีก ไปเรียกมันออกมา
ขอรับ รองเจ้ากรมพิธีใต้เท้าลู่มาถึงละเหตุใดไม่ออกมาต้อนรับ